โอ้หญ้าเตียนก็เดินสะดวกแล้วจ้า เห็นรังนกสวยเชียว อืม ไง สนุกกันใหญ่ เรียนมาอ้าวบราวนี่ลูกบราวมา มาเร็วมาสนุกด้วยกันเร็ว นะลงไปว่ายน้ำไปร้อนๆลงเปล่า <laughs> อุ้ย ไปเที่ยวไม่อยู่บ้านอยู่ช่องข้าวปลาไม่กินดูดิผอมไหมนะ อืมเอออย่าทะเลาะกันนะลูก จ้ะ อยู่ด้วยกันรักกันดีมาก ไหนใครจะลงไปว่ายน้ำ อย่าทะเลาะกันลูก เห็นรังนกไหมจ๊ะ สำรวจสระกันง่าย สองคนพี่น้อง